เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ mixzen Channel วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับ Planet of Lana ครับ ใน part ที่สองกันแล้วเนาะ หลังจากที่เราเอาตัวรอดแล้วก็เพิ่งฟื้นขึ้นมาได้ครับ จากสถานการณ์หุ่นยนต์บุกแล้ว ตอนนี้เราได้เจ้าตัวน้อยมาเป็นเพื่อนร่วมทางครับ เจ้าแมวน้อยตัวนี้ แล้วเราจะเดินทางออกไปตามหาพี่ละมั้งครับไปไปกันครับ A new friend ครับปลดล็อก achievement มุยครับ อ๋อ น้องน้องคือชื่อมุยเหรอ โอเค น้องชื่อมุยครับ เจ้าแมวตัวนี้ชื่อมุย โอเค ที่โล่งๆเหรอ จะดีไหมเนี่ย เหมือนได้ยินสัญญาณเครื่องจักรครับ เราสามารถให้น้องรออยู่นี่ได้
Olai.
แล้วก็กดอีกครั้งเพื่อให้ตามมา โอเคครับ โอเค ปึ๊บ
Ima. Ima. Olai.
โอเค ต้องสั่งให้ขึ้นมาใช่ไหมถึงจะตามมา เมื่อกี้น้องเหมือนงงๆ ไม่ยอมกระโดดตามมา โอเคครับ มันเหมือนเป็นดวงจันทร์เหรอ ด้านหลังนั่นนะฮะ มันเหมือนดวงจันทร์นะ แต่แบบมันไม่ใช่ ไม่ใช่ดวงจันทร์แหละ ดวง ถ้ามองว่าเป็นดาวบริวารอะไรจะใหญ่ขนาดนั้น คุณเห็นพื้นหลังไหม มันใหญ่มากเลยนะ น่าจะเป็นดาวข้างเคียงเลยครับ แทบจะอยู่ใกล้กันมากเลย ถึงขนาดที่ว่าสามารถเห็นเงาสะท้อนใกล้ขนาดนี้ได้ครับ ฮึบ โอเค อ่ะ สรุปผมไปดูแล้วนะครับ เขายังไงเขาก็บอกว่าน้องเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ <laughs> ตัวละครเราอะฮะ ลานาเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ อ๋อ โอเค ใช้กับแบบนี้
Olai muy.
โอเค โอเค
Ima.
โอเค กด คิว หนึ่งที่ โอ้โห อย่างไกลเลยคุณ ฮึบ เอ้ย ถึง แล้วเราก็ต้องมาเหยียบตรงนี้ใช่ไหม
Olai.
แล้วให้น้องตามมา น้องกระโดดไกลกว่าเราเยอะเลยครับ โอเค คราวนี้เราจะต้องเล่นกับ mechanic สองตัวละคร ผ่านการควบคุม
Ima.
โอโอ
Ima. Olai.
มานี่หน่อยแล้วรอตรงนี้นะ
Ima.
ฝากหน่อย ฮึบ ถึงไหม ถึง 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 แล้วก็มานี่
Olai muy.
โอเค เอ่อ
Ima.
ฝากอยู่ตรงนี้หน่อยนะ ทางขวาไปได้ไหม อันแน่ ทางขวาเหมือนจะมีอะไรสักอย่างนะครับ เอ๊ะ แต่ว่าไม่ใช่เส้นทางของเราครับ มันเตี้ยเกินไปน่าจะเป็นของน้องครับ น้องมุย ไม่ใช่เหมียวแต่เป็นมุย ฮึบ โอเค มันมีดำๆอยู่ด้านล่างภูเขาด้านตรงนี้ด้วยครับ เห็นไหมฮะ ด้านล่าง ผมอาจจะมองว่าเป็น mechanic ที่เกี่ยวข้องกันกับ เอ่อ ของเจ้ามุยครับ คือถ้าน้องหลุดออกจากการเหยียบตรงเนี้ย ผมว่าด้านล่างน่าจะมีพวกแง่งสีดำๆมาขวางแน่ๆเลย อืม
Olai muy.
โอเค เปิดให้แล้ว นี่ไง มันถึงให้มาอย่างนี้ เดี๋ยวผมลงไปเช็คนะ อ้าว ก็ไม่งอกออกมาแฮะ แปลว่าไม่เกี่ยวเหรอ โอเค ผมอาจจะคิดมากไปเอง ปากันเร็วมุย โอเคครับ
Mm?
อ๋อ ให้คำสั่งครับ
Pamaki.
โอ้ แบบนี้เลยเหรอ
Kialo muy.
แล้วกด E เพื่อให้น้องเอาลงมาให้ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้กระโดดท่าอะไรอ่ะ เดี๋ยว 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 ทำไมเมื่อกี้กระโดดท่าแบบ <laughs> ท่ากลางขา เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้แล้วอ่ะ
Ima. Olai.
ตามมา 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 ฮึบ โอ้ย โอเคครับ โอ้โอ เมื่อกี้ภาพตัดไปแป๊บหนึ่งเกิดอะไรขึ้นครับ ตะโกนหาพี่ครับ ก็ไม่มีวี่แววครับ หลักๆ เราอาจจะต้องลงเหรอ อ๋อ ค่อยๆไต่ระดับ แล้วก็กระโดดไปฝั่งตรงข้ามครับ เอ่อ มุยไม่ต้องตามมาขนาดนี้ก็ได้ลูก โว้ว ฮึบ ต่อไปก็ด้านล่างนี้ครับ ค่อยๆทิ้งตัวลง โอเค น่าจะเป็นถ้ำครับ จะมีอะไรสักอย่างไหมนะ ก็ หึ อะไรอ่ะ อ่ะฮะ เฮ้ย เขาไปสิงก้อนหินเหรอครับ ไอตัวนี้มันไปสิงในก้อนหินเหรอเดี๋ยวเรียกว่าหลบเลยฮะเรียกว่าสิงด้านล่างก้อนหินเลย ตรงนี้ต้องมุดครับ แต่ว่าติดอยู่ตรงที่ว่าหินก้อนเนี้ยครับ ขวางอยู่หรือเปล่า โอ้ โอ้โห โอ้โห มันเป็น อสูรครับ แล้วมันจะจับสัตว์ตัวเล็กครับพูดง่ายๆคือนั่นน่าจะเป็นตัวลูกครับ เนี่ยฮะ มันพยายามจะเดินตามแล้วมาจับ ไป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  เอ่อ
Olai.
ให้แมวรออยู่นี้แล้วกัน
Pamaki mui.
ไปรออยู่นั่น มุยไปรออยู่นั่น แปลว่ามันจะต้องการจะจับสัตว์ตัวเล็ก คือถ้าเราอยู่เมื่อกี้เราคงน่าจะโดนจับเหมือนกันครับ ต่อมาคือเราต้องมาเหยียบตรงนี้ แล้วเราก็ สั่ง
Pamaki. Pamaki.
วิ่งกลับ โอเค มันก็จับไม่ได้แล้ว คราวนี้เราก็ใช้มันข้ามมาเลยครับ อันตรายนะเนี่ย อันนี้เชือกเป็นสีเหลืองครับ อาจจะตัดก็ได้ครับ
Kialo.
ทำไง อ๋อ น้องงับเชือกขาดนี่เอง โอเคครับ เอ่อ ไม่ตามมาล่ะ
Olai mui.
ตามมาสิ มีตัวโดนจับด้วยเหรอ ตัดได้ไหมอ่ะ ตัดเชือกช่วยได้ไหม ไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอ่อ
Pamaki.
อ๋อ แค่เข้าใกล้ก็ได้ละครับ
Olai.
โอเค ตามมาเลย กระโดดถึงไหมนะ ฮึบ อุ้ย หูอย่างสูง น้องโดดสูงมาก โอ้โห บรรยากาศ สภาพอย่างธรรมชาติ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมด้านล่างมีรูอะไรสักอย่างด้วยนะ น่ากลัวจังเลย ดูฝั่งนี้สิ หรือว่ารูมุดผ่านครับ ใช่ไหมรูมุดผ่าน
Kialo muy.
ฝากหน่อยนะมุย เข้าโพรงไปเลย อ๋อ ก็จะโผล่ในโพรงทางขวาครับด้านล่างนั้น แล้วเราก็คงจะต้องข้ามมาทางนี้ครับฮึบ อุ้ย ขาเกือบจะไม่พ้น แล้วก็ให้น้องมา
Olai.
จะมาถึงไหมอ่ะ โดดไกลมาก พึ่งทุกครั้งที่น้องโดดฮะ เพราะมันไกลจริงๆ เอ่อ ทำไมสภาพมัน มี หมึกดำๆยืดไปหมดเลย พวกราดำ โอ้ มีสายไฟด้วยครับ แล้วก็มีกล่องอันนี้ เดี๋ยวต้องไปดูด้านบนก่อนครับ ถ้าอย่างนั้น อุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหายเหรอครับ ทางซ้ายมีอะไรไหม นี่ไง ถ้าขึ้นไปด้านบนเหรอครับ แล้วก็ให้มุยกัดตรงนี้ให้หน่อย
Kialo muy. Olai.
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ Secret เหรอครับ โอ้ สองทับสิบครับ Secret Shrine ครับ เป็นเขาเรียกอะไรจารึกโบราณครับ จารึกความลับ สองทับสิบเองเหรอ เอาแล้วไงคุณ นึกถึง Inside เลยที่ต้องมาไล่เก็บความลับ เอาแล้วไง อันที่หนึ่งอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ มันคือแผงโซลาร์เซลล์ ใช่จริงด้วยครับ มันคือแผงโซลาร์เซลล์ แล้วถ้าเราเอาอะไรไปบัง มันก็จะส่งกระแสไฟฟ้าไม่ได้ เพราะมันส่งกระแสไฟฟ้าไม่ได้ ไฟฟ้าก็จะไม่ทำงาน คราวนี้ก็จะไม่ช็อตเราแล้วครับ อืม แต่หลักๆประเด็นตรงนี้คือเราคงจะเลื่อนไปไหนไม่ได้ครับ เพราะมันติดสายอยู่เนี่ยฮะ สุดได้แค่นี้ อืม เราอาจจะยังคงต้องยุ่งกับ puzzle ด้านบนก่อนครับ เอาให้มันมาอยู่ทางขวาก่อน ผลักไม้ให้พัง แล้วค่อยหาทาง อืม ปึ๊บ โอเค ทางนี้ครับ มันมีกระแสไฟฟ้าด้วย ต้องระวังครับ โอเค โอเคครับ เราคงไม่อยากให้น้องไปโดนไฟช็อตหรอกครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราคงต้องเอามาบังไว้ครับ ต้องบังหมดเลยเหรอสี่ส่วน โอเค ขึ้นไม่ได้ครับ แต่ว่าผมว่าผมสั่งให้มุยกัดได้นะครับ
Pamaki mui.
น้องน่าจะกระโดดถึงครับ มุยฝากหน่อย กัดสายไฟทิ้งเลย สมกับเป็นแมวจริงๆชอบกัดสายไฟ
Kialo.
สายคอมที่บ้านคุณต้องระวังไว้ เพราะน้องจะกัดเหมือนกัน โอ้มีแหลกมีแหลกนิดๆฮะมีแหลกนิดๆ เกมมันออปติไมซ์ยังไงของมันเนาะบางทีก็แหลก ผมว่าเครื่องผมไม่น่าจะได้ช้าไม่ไม่ช้าขนาดนั้นนะ โอเคตามมาใช่ไหม โอเคครับไปกัน puzzle ไม่ได้วุ่นวายครับแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น เอ้ยม้วนหน้าด้วย หูต้นไม้ใหญ่มากอะ โอเค ข้ามมาทางนี้ครับ น่าจะมีอะไรสักอย่างครับมีพุ่มหญ้าให้ซ่อนด้วย โว้วนั่นไง เอ๊ะเป็นสัญญาณครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ เป็นสัญญาณสีอย่างชัดเจนครับ ไม่ได้แสดงทุกครั้งด้วยเหรอ มาละใช่ไหม ขอสัญญาณสักทีหนึ่ง อ้าวไม่มีโอเคงั้นไม่เป็นไร งั้นไปละ มาหลบตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวมันมา <laughs> ระยะทางมันไกลอยู่ไม่คุ้มที่จะเสี่ยง โอเครีบไปเลย <laughs> เห็นแล้วไง ไม่ทันหรอกนามันติด ถึงจะเห็นแล้วก็ไม่ทันหรอกนะมันติดแล้วล่ะ โอ้โหอันนี้สูงฮะ
Pamaki mui.
ไปเร็วฟังหน่อย
Kialo. Kialo mui.
เออเอาเชือกเข้ามา ปึ๊บ ไป ไปกัน
Olai.
ตามมาเลย เก่งมากมุย แมวตัวนี้มันฉลาดเหลือเกิน ไม่สิต้องบอกแมวของดาวเขาฉลาดเหลือเกิน เอ๊ะเกม save ฮะจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ โว้ว นี่ตรงส่วนที่อุกกาบาตตกเหรอครับที่เป็นเหมือนอุกกาบาต แต่จริงๆแล้วมันเหมือน เหมือน pod ใส่อะไรสักอย่างด้านในครับแล้วมันเพิ่งกางออกมาหลังจากกระแทกพื้นครับ น่าจะเป็นเอามาปล่อยพวกเครื่องจักรนี้หรือเปล่า แต่มันก็มีตัวบินนะ แล้วจะทิ้งไอ้พวกนี้ลงมาทำไม ทิ้งพวก pod ลงมาทำไม ถ้ามีพวกยานบิน landing ดีๆก็ได้นี่ อืม น่าสงสัยครับ ฮึบม้วนไปทีหนึ่ง โอเค อันนี้ต้องเลื่อนแน่นอนครับ เอ๊ะ มีแผ่นไม้ด้านบนด้วยครับ ว้าว ไอตัวนี้มันตัวนั้นนี่หว่า ผมเพิ่งเห็น อืม เขาทำเป็นทางให้เราได้ แต่ว่าผู้คนของดาวดวงนี้อยู่อาศัยกับพวกสิ่งมีชีวิตพวกนี้ครับ โดยใช้การแบบควบคุมตามสัญชาตญาณของพวกมันครับ เอ๊ะ แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ อ๋อ พอนึกออกแล้วครับ เราต้องเอาไม้มาตรงนี้ครับ ต้องให้น้องล่อ ล่อไปไกลกว่านี้ครับ มันตามมาแล้ว
Olai.
มุยรออยู่นี่นะ โอ้ ไม่ใช่ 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 เอ่อ มุยรออยู่ นี่
Ima muy.
รออยู่นี่ก่อน มันไม่ มันไม่กินมนุษย์เหรอ เพราะว่าอาจจะเพราะว่าขนาดตัวด้วยครับ อืม ขนาดตัวที่ใหญ่มากพอ แม้แต่เด็กก็ยังมีไซส์ที่ใหญ่กว่าพวกสัตว์เล็ก เป้าหมายของพวกสิ่งมีชีวิตพวกนี้ก็น่าจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆมั้งครับ ตอนนี้ต้องให้มูอยู่ด้านล่างครับ ส่วนผมจะต้องเอาลังไม้ อันนี้ลงมาด้านล่างครับ พอลงมาแล้วครับ ผมก็จะเอาไปวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ใช้ mechanic โดยการที่ให้มันตามมุยมาครับ เราก็จะลอยขึ้นครับ อ่าฮะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาตรงนี้ขึ้นมาได้ครับ ไป ไปกัน มุย มีรอกแบบจักรด้วยเหรอ แบบเพลาจักรครับ ต้องมีอะไรไปปั่นมัน อาจจะเป็นน้ำตกหรือแรงสัตว์ก็ได้มั้ง โอเคครับ มาตรงนี้กัน
Pamaki.
ผมว่าผมต้องให้มุยไปทางนู้นครับ เส้นทางทางนั้นผมน่าจะไปไม่ได้
Olai.
เรียกตามมาเลยฮะ หืม ได้ยินเสียง เครื่องจักร ใช่ไหม ไม่ใกล้ไม่ไกล มีเพลงขึ้นครับ ต้องมีอะไรสักอย่าง
Mm.
เสียงนกเหรอ ไม่ใช่เสียงเครื่องจักรเป็นเสียงนกเหรอ โอ้นี่ไง นี่แหละ โอ้ ม่วง แดง เหลือง ม่วง ชมพู ม่วงแดงเหลืองม่วงชมพูเหรอ อ๋อ มันจะหยุดอยู่แค่แถวนี้ใช่ไหม แล้วผมต้องให้มุยไปล่อครับ แล้วผมต้องมาครับ มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วมุย โอเคครับ มันสำรวจรูตรงนั้นแล้วมันหาไม่เจอครับ ผมมารอตรงนี้ก่อน ผมต้องไปทางขวาอีกครับ ไปเร็ว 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 เอาแล้วไง แล้วตรงนี้ผมต้องทำยังไงอ่ะ อ๋อ นึกออกแล้ว อือหือ เพิ่งเห็น บนหัวเลยครับ มีเชือกเป็นร่องที่สามารถกัดขาดได้ครับ โอเค ไปกัน กัดให้หน่อย กัดเลย โอ้ มันขึ้นไปสำรวจเลยเหรอ อ๋อ ถ้ากัดขาดมันขึ้นไปสำรวจเลยครับ หรือว่าผมควรจัดการในหุ่นนี้ดี แบบ ให้น้องอยู่ตรงนั้นใช่ไหม แล้วผมล่ออยู่ตรงนี้ แล้วถ้ามันต้องการตัวผมอย่างเงี้ย ถ้าผมมาหลบอยู่ตรงนี้ แล้วมันต้องการตัวผมใช่ไหม ผมก็ปล่อยให้เชือกเนี้ยมันทับมันเลย ตัดเลย เรียบร้อยครับ มาเลย โอเค ได้อยู่ฮะ แต่ทำไมมันแบนได้น่ากลัวจังเลย เออ ทำไมภาพมันซูมอย่างนั้นน่ะ ซูมกลับไปกลับมา โอเคครับ พ้นจากตรงนี้แล้วครับ เราไปต่อกันครับ ยังไม่พ้นเขตป่าเลยคุณ พื้นที่ป่าอันกว้างใหญ่ ให้ตายเถอะ โอ้ สวยงาม ทะเลแต่เขตตรงที่พวกเครื่องจักรขนาดใหญ่นั้นอยู่ ดูแห้งแล้ง เหมือนเกิดไฟป่าเหรอ ดูแห้งแล้ง ดูธรรมชาติพังทลายครับ ม่วง แดง เหลือง ชมพู ไม่ดิ ม่วงชมพู ม่วงแดงเหลือง ม่วงชมพูครับ เป็นสัญญาณครับ ที่เมื่อกี้มันปล่อยออกมาเหมือนกัน อาจจะมีอะไรสักอย่างครับ อาจจะเป็นความลับอะไรสักอย่าง แต่ว่าเดี๋ยวผมขอพัก part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใน part หน้าครับกับเกม Planet of Lana ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ